โอ๊ย ทำไมนั่งขัดสมาธิไม่ได้เลยอ่ะ อุ๊ยมันไม่ลงเลยอะกพสุ่ยทำไงอะคะ
การที่นั่งขัดสมาธิไม่ลงแบบนี้นะคะ มักเกิดจากข้อสะโพกนั้นมีอาการติดและตึง เอ้าครูปอไหนลองโชว์ให้ดูหน่อยสิคะว่าถ้าเราต้องการยืดสะโพกต้องยืดท่าไหน
ยืดสะโพกง่ายๆเลยค่ะ Butterfly ฝ่าเท้าประกบกันด้านหน้านะคะ ช่วงห่างระหว่างส้นเท้ากับสะโพกเราห่างประมาณช่วง1ข้อศอกนะคะ โดยประมาณวางมือไว้ตรงนี้ที่หัวเข่าหายใจเข้ายืด หายใจออกค่ะผลักอกไปด้านหน้า ให้รู้สึกถึงการยืดของอกนะคะ แล้วตรงนี้ช่วงสะโพกของเราจะมีการยืดขึ้น หรือแบบที่2ยืดมือขึ้นอย่างนี้ค่ะ แล้วหายใจออกพับลำตัวลงไปเท่าที่ได้ ช่วงแรกจะอยู่ได้แค่นี้ไม่เป็นไร กดมือไว้ก่อน แล้วยืดอกไปค่ะ แค่นี้ก็ทำให้สะโพกของเราเปิดได้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ถ้าใครอยากจะฝึกโยคะออนไลน์กับครูปอและ
กพสุ่ย
สามารถที่จะสมัครมาได้ที่